ยูไนเต็ดออกมาพูดถึงหลังเปิดซิงเม็ดแรกในลีกได้สำเร็จหลังรอมานานจนถึงนัดที่ 15 ของเจ้าตัว ผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดถึงกองหน้าค่าตัวแพงชาวเดนมาร์กหลังตัวเขาประเดิมประตูแรกในเกมลีกได้สำเร็จในเกมที่เปิดบ้านแซงเอาชนะสิงห์ผงาดแอสตันวิลลาด้วยสกอร์ 3-2 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เป็นที่เข้าใจกันว่าทางประตูท้ายเกมนาทีที่ 82 พาทีมแซงชนะ 3-2 และเป็นประตูแรกของเขาในลีกแห่งนี้อีกด้วยนั่นทำให้ตัวเขายุติการรอคอยที่รอมาอย่างเนิ่นนานถึง 15 นัดที่ตีเป็นเวลาได้ 1,027 นาทีด้วยกันหลังจากที่ 5 ประตูก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาตกรอบแบ่งกลุ่มไปแล้ว ล่าสุดออกมากล่าวว่าผมคุยกับหลายครั้งนะเขายิงให้กับเดนมาร์กได้เยอะมากๆรวมถึงกับเราเขาก็ทำประตูได้เยอะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดังนั้นในลีกที่ก่อนหน้านี้ยังยิงไม่ได้ผมก็ขอให้เขาเชื่อมั่นเอาไว้และเมื่อเขายิงประตูแรกในลีกได้แล้วผมก็หวังว่าเขาจะยิงเพิ่มได้อีกเวลาที่กองหน้าทำประตูไม่ได้อาจส่งผลให้บางคนเสียกำลังใจแต่เขามีคาแรคเตอร์ที่แข็งแกร่งและมีความมุ่งมั่นผมว่าเขาคือกองหน้าที่ทีมจำเป็นต้องมี